มาแล้วค่ะน้องๆขาดาวเด่นของเรามาแล้วค่ะ ดาววีดาวปกติสามรัฐ ทีนี้เอาดาววี มารวมเลยนะคะวันนี้ว่าเขาจะเก่งไหม เพราะพี่เคยทำของปกติต่างหากนะไม่เข้านะน้องๆค่ะ แต่ขอเขาเข้าเนี้ยสองชุดเลยนะอาทิตย์ที่แล้วจำได้ไหมที่พี่เคยพูดให้ฟังอะนะวันนี้วันจันทร์ใช่ไหม ถ้าวันจันทร์เราก็เอาของเขาไปเลยว่าเขาจะเก่งไหมวันเนี้ย พี่ทำดาววีอย่างเดียวแต่เล่นได้ทั้งหมดนะคะทั้งสามรัฐทั้งของไอ้นี่สามรัฐเราจะเอาชุดรวมของเรามาเล่นก็ได้นะ ชุดรวมฮานอยหรือว่าชุดรวมหุ้นก็ได้นะคะน้องๆอาทิตย์ที่แล้วก็เข้านะคะชุดรวมหุ้นเนาะอาทิตย์ที่แล้วที่เราเล่นกันเนาะ เข้านะคะ หรือว่าเอาชุดฮานอยก็ได้นะ แล้วแต่น้องๆจะเลือกแต่พี่ว่าจะเข้าดีที่สุดก็คือ ชุดรวม หุ้นเนาะ หรือว่าจะเอานี้ก็ได้นะใหม่ๆสดๆเนี่ย พี่ชอบจังเลยเนี่ยเลขใหม่ๆอาทิตย์ที่แล้วมันตัวเล็กๆเนาะว่าไหม01อย่างนั้น อะไรอีก24อะไรของเขามี8มีอะไรไหมมี8มี9ไหม พี่ก็จำไม่ค่อยได้เนาะแต่รู้ว่า เราได้อะทั้งสามรัฐเลยใช่ไหม01เนาะงวดที่แล้วเนาะ งวดที่แล้ว01ทั้งนั้นเลยนะที่มานะ อย่างไอ้0ก็2รัฐ1ก็2รัฐเนาะงวดที่แล้วนะ ที่พี่จำไม่ผิดเนาะ อ่ะน้องๆจะเลือกเอายังไงว่ามา จะเอานี่ไปเล่นหรือว่านี่แต่ไซงอนนะคะ ไซงอนเล่นได้นะคะน้องๆค่ะ วันนี้เอาดาวีไปเล่นไซงอนแล้วก็ ไซงอนปกติไซงอนวีได้ทั้งนั้นนะคะน้องๆค่ะ นะ ของเราคือนี่ ดาวีเป็นนี่เลย79แล้วก็นี่ดาวปกติ71น้องๆค่ะอยากจะบอกอีกแล้วว่าชนกันมีตัวหนึ่ง4คือ4นะพี่ตัดออกนะ สมควรจะยัดใส่ตรงไหนละ8ออกไหม เอา4มาใส่ตรงนี้ดีไหม พี่ยังนึกอยู่นะยังนึกเสียดายอยู่นะ4เอาไงอ่ะ มันได้ลงแล้วอ่ะน้องๆค่ะ ถ้ามาก็จะโทษพี่แล้วกันเนาะ เล่าให้ฟังคือเล่าให้ฟังใครอยากเล่นก็ได้นะ ถ้า4นี่ก็คือ เล่นแค่49 44ก็ได้นะคะน้องๆ40เหมือนพลาดงวดที่แล้วเนาะ ที่ว่า60มาเนาะ เรา40ไหมล่ะ40 44 49 3ตัวพอ นะ ดีไหมคะน้องๆเติมไปถ้าใครอยากได้นะ จะให้พี่เขียนให้ด้วยเหรอ มันเยอะนะ พี่ว่าตัดสินใจออกซะเนาะ ไม่ต้องไปคิดถึงมันแล้วเนาะเพียงเล่าให้ฟังค่ะน้องๆค่ะที่มันชนกันที่พี่ติดตัดทิ้งมันประจำอ่ะ ประจำเลยเป็นอย่างเงี้ย จะว่าเสียดายมันก็ไม่รู้นะ โอ้ยไม่ต้องไปคิดถึงมันละ เอานี่แหละ นะ ถ้าใครได้ยินพี่พูดนะอยากเล่น44หรือว่า40 49ก็แล้วแต่นะคะน้องๆค่ะ นะ ใครอยากเติมอยากอะไรก็แล้วแต่ นะเหมือนงวดที่แล้วเนาะ งวดที่แล้วก็มา60เนาะ ที่พี่ตัดทิ้งทั้ง2ตัวนะที่แต้มเท่ากันเนาะ นี้แต้มมาเนี่ย มาพี่เอา8ลง ไม่รู้ว่าความชอบหรืออะไรไม่รู้ ทำตั้งแต่เช้าแล้วนี่ทำไว้นะทำไว้ตั้งแต่เช้าแต่พี่ไม่ลงนะ เพราะว่าลงมันก็อย่างว่าเนาะมันหลายเลขหลายหวยเนาะ เราก็ลงเย็นๆนี่แหละตื่นเต้นดี ดูกันแค่ก่อนชั่วโมงนึง2 ชั่วโมงนี่ตื่นเต้นดี พี่ทำไว้แต่เช้าเลยสัญญาเลยเนี่ย ทำไว้แล้วเพิ่งมาลงเพิ่งมาเขียนลงเนี่ยทำไว้ เช้าหรือว่าเมื่อคืนนี้ไม่รู้อ่ะ ออกปุ๊บพี่ทำปั๊บเลยนะพี่คิดว่าเออใช่ใช่ พี่ทำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้เลยนะ เพราะว่านอนไม่หลับไงไม่มีอะไรทำไงก็ทำไว้เลยเพราะว่าทำอย่างเดียวเนาะคือดาววีเนาะ ดาวปกติพี่ไม่ทำเพราะว่า อาทิตย์ที่แล้วพี่สัญญาไปว่าจะให้ดาวเขานี่เด่น ดาววีเขาให้ไปทั้งสองอันเลยนะ ในชุดเดียวกันนะดูนะคะน้องๆ เนี่ยชุดเดียวกันนะคะของดาววี กับดาวปกตินี่ดาวปกติ71อันนี้79ให้เขานะ เพราะทำของเขาต้องเขาเด่นหน่อย79อันนี้71นะ อันนี้ดาวปกติ นะ งวดที่แล้วก็มาทั้งสองอันเลย ดาวปกติไม่เข้าซะงั้นทำของเขาอะ เดี๋ยวถ้าออกคืนนี้ดาวปกติเราค่อยทำใหม่ของวันพรุ่งนี้นะคะ เขาจะเข้าของเขาเองแต่วันจันทร์พี่คิดว่าเขาจะอาศัยของดาววีอยู่ เพราะอาทิตย์ที่แล้วก็เข้าทั้งสองอันเลย ดาวปกติไม่เข้าไปเข้าเอาของดาววีไปเข้าซะงั้นนะ สามรัฐด้วย สามรัฐอะ ที่ว่าเล่นนี้เลยไป หรือว่าน้องๆชอบ ชุดรวมที่พี่พูดถึงนั่นนะก็ตามใจนะคะ แต่พี่จะไม่เล่นเยอะวันนี้ นะ พี่จะเอาแค่ เนี่ย กับเนี่ย มาผสมโรง แล้วก็ศูนย์ด้วยตัวหนึ่ง สรุปแล้วว่า1 0179ค่ะพี่จะเล่น0179 0179 4ตัวเนาะ8พี่จะไม่เล่นมันเยอะไป นะ บางคนอาจจะทุนน้อย อาจจะทุนน้อยเราเล่นแค่4ตัวพอสลับไปมา น้องๆไม่ต้องเจาะไม่ต้องอะไรก็ได้แต่ถ้าจะ น้องๆไม่ต้องวิ่งไม่ต้องรูดก็ได้นะคะหรือว่าชอบวิ่งชอบรูดก็พี่ให้ไป79นะ79หรือว่าใครจะเล่น71ก็ได้นะทั้ง3หุ้นนะ ทั้ง3รัฐนะ วิ่งรูดนะ นะคะ ก็มี7เนี่ยก็7ทั้งนี่เนาะพี่ก็ให้อย่างนี้เนาะ นะถ้าจะเจาะก็เอาแค่01 07 09 17 19 97เนี่ยเอาที่เด่นๆนี้ไปนั่นก็ได้พี่แนะนำให้รัสเซียนะเอ้ยไม่ใช่ อังกฤษนะอังกฤษเข้าดีเนาะช่วงนี้เนาะสองวันแล้วนะก็ไม่แน่นะรัสเซียก็อาจจะมา น้อยมากที่เข้าที่จะเข้าเยอรมันนะคะเยอรมันเราเล่นอะไรก็ได้เล่นวิ่งรูดพอเนาะ นี่เลือกเอาในระหว่าง179เนี่ย ถ้า7มาโอ้ย มันก็ต้องเล่นพร้อมกันนะเนาะมันต้องแทงพร้อมกัน จะแทงทีหลังมันก็ไม่ได้มันไม่ใช่ฮานอยเนาะเพราะว่าอันนี้มันจะหมดเวลาพร้อมกันเลย ในเว็บพี่นะจะหมดเวลาพร้อมกัน ให้น้องๆตัดสินใจเองแล้วกันนะคะจะอย่างนี้ก็ได้ เอาแค่เจาะก็ได้ เพราะเจาะเหมือนกันอยู่แล้วนะเอาเจาะก็ได้เล่นแต่เจาะก็ได้ดูพี่เขียนไอ้นี่นะคะเขียนเพลิน เอา3ตัวมาก่อนนี่น้องๆก็ดูให้ดีๆก็แล้วกันนะเนี่ยเป็นตัว U เลยเนี่ยเป็นตัว L เลยเนี่ยนะ เนี่ยอันนี้อยู่กลางเนี่ย <laughs> 2ตัวอยู่กลางและ3ตัวมาล้อมรอบซะงั้นก็แปลว่าขังเข้าไว้แล้วค่ะขังเข้าไปแล้วออกไปไหนไม่ได้ยังไงก็ต้องมานะทั้ง3รัฐทั้งดาววีทั้งดาวปกติของเราคืนนี้นะปังปังนะคะปังปังเลยค่ะน้องๆค่ะ เนี่ย3ตัวล้อมรอบขังเข้าไว้แล้วไปไหนไม่ได้แล้วค่ะ ยังไงก็ต้องมาละคืนนี้นะ ไม่ได้เล่นของนะคะ <laughs> ไม่ได้เล่นของนะคะน้องๆ เพียงแต่ขังมันไว้เฉยๆนะขังมันไว้ไม่ให้มันไปไหนขังไว้เลยขังไว้เลย อันนี้ของปกตินะคะเล่นตามนี้ เราจะเอาไปเล่นอันนั้นก็ได้นะ ไซงอนวีไซงอนปกนะไซงอนปกจะเล่นในนี้ก็ได้71ไซงอนวีจะเล่น79ก็ได้แต่ตัวเจาะก็ตามนี้นะคะตามนี้นะ ถ้าใครชอบไซงอนนะ3รัฐก็เหมือนกัน3รัฐก็79 71เนี่ย เราจะเล่นนี้เจาะค่ะ เจาะนี่เน้นไปที่อังกะรัสเซียนะคะเยอรมันเราวิ่งรูดก็ได้ไม่ต้องไปอะไรกับมันหรอก เยอรมันเข้ายากค่ะเข้ายาก น้อยมากที่จะเข้านะ จับทางได้ยากของเขานะเพราะว่าเขาปิดก่อน รัสเซียอีกเนาะ เขาปิดก่อนอีกรู้ก่อนอีก เยอรมันเนี่ย เราเอาเนี่ยก็ได้ เนี่ยชอบ179 17 79ก็เอา79คิดว่าเลขจะสูงนะงวดนี้เนาะ เอาตามนี้นะคะน้องๆค่ะ0179 0179นะ อ่ะเด่นเราให้179ไปเลย0เราก็ไปเติมเอานะ8ไม่ต้อง โมโหลาวไงโมโหลาวพัฒนาไม่มาซะงั้นนะถ้ามาเราแตกไม่รู้จะอ้วกแตกหรือว่าอะไรเนาะ ถ้า8มาโห นอกนั้นมาหมดเลยอะโถ ขาด8ทำได้ไง5 6มาบนล่างเลยอะโอ้ปวดหัวตึบเลยพี่ วิ่งรูดก็ไม่ได้ โอ้ยยับเลย เอาไอ้ที่ถูก3ตัวของวีอะมาแทงลาวซะน่วม <laughs> ขออภัยนะคะน้องๆค่ะ วิ่งรูดไม่เข้าเลยอะ เจาะก็ยังไม่เข้าอีกอู้เจ็บใจ9อะมาทั้งบนทั้งล่างทำไมเขาทำกับเราอย่างนี้เนาะ ไม่แบ่ง8มาให้สักตัวหนึ่ง เสียดายสุดๆค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเอาดาวคืนนี้เลยปังๆกันเลย ดาวแล้วก็3รัดไปน้องๆค่ะ นะ เนี่ย ตามนี้เลยนะขอให้มาขอให้โดนนะขอให้ตั้ง ปกติขอให้ตั้งบีนะมาเลยนะ ของเราคืนนี้มาพร้อมกันทั้ง3รัฐโอ้ยจะจุกไปถึงไหนเนี่ยตอนนี้พูดแล้วก็จุกด้วย โอเคค่ะน้องๆค่ะเราไปลุ้นกันเลยคืนนี้นะคะขอให้ปังๆรวยๆไปลุ้นกันเลยจัดโต๊ะใหญ่เลยนะเราคืนนี้จัดโต๊ะใหญ่เลยเนี่ย สามหวยในชุดเดียวกันเนี่ยจัดโต๊ะจีนเลยค่ะ5ด้วย ไซง่อนด้วยปกติบีไปเลยเรา ประมาณนี้ค่ะน้องๆค่ะดูนั่นดูนั่นอะไรโผล่ <laughs> ขำตัวเอง ขำตัวเองแต่ละวันนี่เนาะนั่งพูดคนเดียวแล้วก็ขำตัวเอง น้องๆช่วยขำด้วยนะบางครั้งพี่ฟังตัวเองนี่ขำเลยนะมากดดูใหม่นะขำหัวเราะตัวเองเหมือนคนบ้าเลยอะ่ะ มันพูดแล้วก็สนุกนะเหมือนกับพูดกับน้องๆนะเหมือนกับคุยกันเลยนะ เนี่ยพี่พูดให้ฟังอย่างนี้บางครั้งก็ตลกขำออกมาซะงั้นโอเคค่ะน้องๆประมาณนี้ค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามพี่นะ ช่วยเป็นกำลังใจให้พี่พี่จะเคียงข้างน้องๆไปตลอดเลยถ้าไม่เบื่อพี่นะถ้าพี่ไม่น็อกซะก่อน <laughs> เอามาลุ้นกันดาวคืนนี้นะคะ2ดาว1รัฐเนาะของเราเนาะ3รัฐด้วยไม่ใช่1รัฐด้วย ประมาณนี้ค่ะน้องๆเจอกันเลยค่ะ ปังๆกับดาวของเรานะคะ2ดาว1 2ดาว3รัฐค่ะ สวัสดีค่ะปังๆค่ะ